สวัสดีครับทุกคนคุณกำลังอยู่กับช่อง สตั๊ดjapan นะครับ แล้ววันนี้เองนะครับผมก็ได้ รองเท้าจากประเทศญี่ปุ่นมาอีกแล้วนะครับ วันนี้มาในรูปแบบของ ถุงแบบนี้เลยนะครับ 2 ถุงด้วยกัน นี่นะครับเดี๋ยวให้ดู เหมือนเดิมครับ ก็จ่าหน้าซองเป็นญี่ปุ่นทั้งหมดนะครับ แล้วก็ การแพ็คของก็เรียบง่ายมากๆเลยนะครับ ก็มีแค่ถุงพลาสติกแล้วก็ใส่รองเท้าเข้ามา ข้างในผมเองก็ยังไม่ได้ดูนะครับว่าเป็นอะไรเพราะยังไม่ได้แกะนะครับ นี่ครับ อีกถุงนึงก็เป็นซองคล้ายๆซองเอกสารทั่วไป แล้วก็ใส่รองเท้าเข้าไปนะครับ เรียบง่ายมากนี่ครับ เป็นแท็กจากญี่ปุ่นนะครับ นี่ฮะก่อนอื่นนะครับ อย่าลืมกด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้กับช่อง สตั๊ดjapan ด้วยกันครับ จะได้สั่งซื้อ รองเท้ามาให้ดูเรื่อยๆนะครับว่า เราจะได้สินค้าคุณภาพแบบไหนบ้างนะครับ เดี๋ยว ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะครับ ไปแกะ พร้อมๆกันเลยนะครับ ว่าข้างใน มันคือคู่ไหนรุ่นไหนนะครับ แบรนด์ไหนยังไงนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเราไปแกะพร้อมๆกันเลย เตรียมคัตเตอร์แล้วเรียบร้อยครับ เอาเป็นถุงนี้ก่อนแล้วกันครับขออนุญาตกรีดนะครับ วันนี้ก็ถ่ายแบบสดๆเลยครับออกมาแล้วครับ เห็นแค่นี้ก็พอจะเดาได้แล้วครับว่าเป็น ASICS แน่นอนครับ แต่จะเป็น ASICS รุ่นไหนเดี๋ยวเราไปดูชัดๆเลยครับ นี่ครับโอ้โห ดูครับเป็นถุงพลาสติกแบบถุงหิ้วแบบบ้านเราเลยนะครับ ที่เขาใส่มา ดูครับ โอเคกรีดเลยแล้วกัน นี่ครับออกมาแล้ว อันนี้คือแบบสดๆจริงๆ เดี๋ยวให้ดูพื้นก่อนแล้วกันครับ ไม่มีการทำความสะอาดนะครับ นี่ฮะ คือผ่านการใช้งานมาเป็นมือสองนะครับ จะเห็นว่ารองเท้ามี ดินนะครับ ติดอยู่ตามซอก นี่ครับ ตามปุ่ม แต่สภาพน่าจะดีมากอยู่นะครับ ดูจากสภาพของปุ่มคือยังมีตามดติดอยู่นะฮะ นี่ครับ นี่ เป็น ASICS นะครับ ตัวนี้มีชื่อรุ่นที่เรียกว่านะครับ ASICS DS Lite 3 นั่นเองครับผม ซึ่งคู่นี้ก็เป็นสีแดงครับ สียอดนิยมนะครับ ผมก็ ตัดด้วยโลโก้สีขาวของ ASICS นั่นเองนะครับผม ตรงส้นเนี่ยของ ASICS รุ่นนี้เขาจะเป็นประมาณว่าผ้าชามัวนะครับผม คล้ายๆกันนะครับ เป็นผ้ากำมะหยี่นุ่มๆ คอย support นะครับ บริเวณส้นของเรานั่นเองครับผม เกาะส้นของเขาจะไม่เหมือนพวก Nike หรืออะไรทั่วไปที่มันจะแข็งๆหน่อยนะฮะ หรือ Adidas จะไม่เหมือนนะครับ เขาจะเป็นคล้ายๆ คล้ายๆพลาสติกอะครับ แต่ก็จะตัวนี้จะเป็นการกระแทกให้อีกทีหนึ่งนะครับผม นี่ครับ ตัวนี้เป็นโครงสร้างใหม่ล่าสุดของ ASICS DS Lite 3 นะครับ ซึ่งจะเป็นโครงสร้างแบบ ไร้แบบโครงสร้างอยู่ด้านใน คือจะแบบ ทำเป็นหนังทั้งหมดเป็นแผ่นผืนเดียวกันด้านหน้านะครับ จะเป็นหนังจิงโจ้เกรดพรีเมียมทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่งอยู่ด้านหน้าเห็นไหมครับ จะมีความนุ่มนะครับ นี่ ชุดพื้นนะครับก็เล่นได้ทั้งหญ้าจริงหญ้าเทียมหญ้าแข็งสนาม หญ้าแบบหญ้าเทียมแบบแข็งๆเล่นดีมากครับรุ่นนี้ นี่ครับ จากการที่ผมเคยใช้นะครับรุ่นนี้ปัญหาของรุ่นนี้มีอยู่แบบ ปัญหาเดียวเลยก็คือ ตอนเราใส่ไปนานๆใหม่ๆนะครับ ปัญหามันจะอยู่ตรงที่บริเวณนี้ครับมันมักกัดส้นเรานะครับ เพราะฉะนั้นแล้วให้ใส่ไปสักพักหรือติดเทปกันส้นนะครับ หรือก็เพิ่มไซส์ขึ้นไปขยับไซส์ขึ้นไปนั่นเองนะครับผม ซึ่ง ASICS DS Lite 3เนี่ยก็จะเหมาะกับคนหน้าเท้ากว้างอยู่แล้ว จะเห็นได้ว่าหน้าเท้ามันจะค่อนข้างกว้างนะครับ หนังจิงโจ้นุ่มๆนะครับนี่ สภาพดีมากนะครับคู่นี้เป็นมือ2สภาพดีมากเห็นไหมครับไม่ได้ทำความสะอาดเลยนะครับ นี่ครับก็มีพวกรอยดิน รอยหญ้าที่เขาเตะมานะครับก็ยังอยู่ นี่ครับ นี่ครับเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าใช้มากๆเลยนะครับ สำหรับ ASICS DS Lite 3 นะครับ แล้วก็ อีกปัญหาที่เจอบ่อยๆก็คือกาวบริเวณนี้ ไม่ว่าจะเป็น Mizuno หรือ ASICS เนี่ยส่วนใหญ่กาวที่เคลือบมาบริเวณนี้มันจะหลุดออกไปนะครับกาวเคลือบ ระหว่างชุดพื้นกับตัวของ หนังเนี่ยมันมักจะมีหลุดออกไปบ้างแต่มันไม่ได้ส่งผลอะไรนะครับไม่ได้เปิดอะไรมากมายเพราะด้านในเนี่ยเขาค่อนข้างจะอัดกาวมาค่อนข้างจะดีเลยครับ นี่ สวยครับคู่นี้สีแดงด้วย ไซส์น่าจะเล็กหน่อยคู่นี้น่าจะ250นะครับเล็กขนาดนี้เดี๋ยวผมดูป้ายไซส์แป๊บนึง ต้องบอกก่อนว่ารุ่นนี้แม้จะเป็นหนังจิงโจ้เกรดพรีเมียมแต่ว่า เขานะครับใช้ Made in เวียดนามนะครับโรงงานอยู่ที่เวียดนามไซส์250เซนติเมตรนะครับผมใส่ได้ตรงไซส์เลยครับนี่ครับ Made in เวียดนามนะครับ โอเค ผ่านไปกันนะครับกับคู่แรกนะครับ ASICS DS Lite 3 สีจัดจ้านสีแดงแรงฤทธิ์นั่นเองครับผมโอเค เดี๋ยวเราไปชมกันที่ คู่ที่2เลยครับมาแล้วครับถุงแบบนี้เลย เดี๋ยวจะช้าหน่อยไปดูข้างในครับว่ามันจะเป็นอะไรเนาะ ก็วันนี้ไม่มีของเยอะนะครับก็พยายามจะซื้อมาเพื่อทำคลิปให้ดูว่าซื้อสินค้าจากต่างประเทศมันจะเป็นแบบไหนนะครับเราต้องลุ้นอะไรบ้างนะครับ นี่ครับและสิ่งที่เราได้มันจะตรงกับภาพที่เราเห็นตอนเราสั่งซื้อหรือเปล่าวันนี้นะครับก็จะไปลุ้นพร้อมๆกันคู่ที่2นะครับออกมาแล้วเดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันนะครับ เขา เรียกว่าห่อมาในกระดาษกันกระแทก ตัวกันกระแทกอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราแกะเลยแล้วกันเนาะ นี่ครับ ก็จะห่อด้วย ถุงพลาสติกด้านในอีกชั้นหนึ่ง เห็นโลโก้แล้วก็จะพอเดาออกได้แล้วครับว่าคู่นี้เป็น Mizuno แน่นอนครับ แต่จะเป็น Mizuno รุ่นไหนนั้นเดี๋ยวเราไปชมข้างในพร้อมๆกันนะครับ ว่ามันจะเป็นรุ่นไหนนะครับผม โอเค ออกมาแล้ว โอ้อันนี้น่าจะเป็นกระดาษของตัวรองเท้ามันนะครับ กระดาษที่อยู่ในกล่องรองเท้า แต่ว่า เขาไม่มีกล่องมาให้นะครับ มีแต่ตัวรองเท้า เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยครับ นี่ออกมาแล้ว โอ้โห สวยมากนะคู่นี้ และ รุ่นที่ผมได้รับนะครับ ก็เป็น Mizuno Rebula 3 นะครับ สีดำตัดด้วยเหลืองนะครับ ชุดพื้นน้ำเงิน นะครับ ตัดดำ สวยมากๆ คู่นี้ Top Japan แน่นอนครับผม เห็นไหมครับ ชุดพื้นนะครับ ก็จะเขียนไว้ว่า Made in Japan นะครับ นี่ ตรานกเป็นสีเหลืองนะครับ เชือกก็จะเป็น เหลืองแบบออกแบบนีออนเขียวๆนะครับ นี่ คู่นี้เป็นรองเท้ามือหนึ่งนะครับ เห็นไหมมีเอกสารมาให้ เอกสารจาก Mizuno เขานะครับ แต่ว่าไม่มีกล่องมาให้นะครับ ไม่มีกล่องแล้วก็ไม่มีถุงผ้ามาให้นะครับ ปกติรุ่นนี้ถ้าแบบ full box จริงๆ ก็จะเป็น กล่องเอกสารแล้วก็ถุงผ้าสีดำของ Mizuno นะครับ มาให้แต่ว่าตอนนี้ไม่มีนะครับสำหรับตัวนี้ ก็เป็นรองเท้ามือหนึ่งนั่นเอง ราคาอาจจะย่อมเยาลงมาหน่อยนะครับ ราคาตอนออกจากช็อปก็อยู่ประมาณที่ประมาณสัก 7-8,000 นะครับสำหรับรุ่นนี้ ซึ่งเจชนาทิพย์นะครับใส่อยู่นะครับสำหรับ Rebula 3 นี่ เป็นรองเท้ามือหนึ่งนะครับ ชุดพื้นนี่ถูกปรับปรุงให้การเคลื่อนที่ที่ดีขึ้นนะครับผม นี่ทำให้ออกตัวได้คล่องแคล่วมากยิ่งขึ้น แล้วก็กลับตัวดีมากๆเลยนะครับ เห็นไหมครับ ชุดพื้นก็จะเป็นปุ่มกลมนะครับ ตัวนี้เป็นปุ่มกลมก็ ยังยืนยันว่าเล่นได้ทั้งหญ้าจริงแล้วก็หญ้าเทียมนะครับผมไม่มีสะดุดแน่นอนครับคู่นี้ ด้านหน้าของ Upper นะครับ ก็จะเป็นหนังจิงโจ้เกรดพรีเมียมเลยทีเดียวสำหรับ Made in Japan ทั้งหมดครับ จะเป็นหนังจิงโจ้เกรดพรีเมียมจริงๆครับ เห็นไหมครับ ความนุ่มนะครับ ความหนืดนะครับ เป็นรองเท้าที่มีน้ำหนักค่อนข้างจะเบาสบายแล้วครับ แล้วก็ถูกปรับปรุงขึ้นจาก Rebula 2 ซึ่งเยอะพอสมควรนะฮะ ทั้งชุดพื้นนะครับ ทั้ง upper ของโครงสร้างนะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับ ซึ่งเป็นกำมะหยี่นะครับ นุ่มๆ คอย support เท้านะครับ น้ำหนักก็เบามากเลยนะครับสำหรับรุ่นนี้ นะครับ soft ก็จะเป็น soft สกรีนว่า Mizuno นะครับ แบบสากๆหน่อยกันลื่นได้ดีนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราไปดูป้ายไซส์กันสักหน่อยครับว่ารุ่นนี้มัน มันเป็นรุ่นไซส์ไหนครับ โอเคครับ แล้วก็ที่ผมเห็นอยู่ตอนนี้ก็คือไซส์ 260 JP นะครับผมนะครับ Made in Japan ชัดเจนนะครับ ตัวนี้เป็น Japan จริงๆครับผมเป็น Top Japan นะครับกับ Rebula 3 Top Japan นั่นเองครับผม แล้วก็แกะครบเรียบร้อยนะครับสำหรับวันนี้ได้มาทั้งสิ้น 2 คู่นะครับ จากการที่เราสั่งมานะครับ เป็น 2 คู่เป็น 1 ASICS DS Lite 3 สีแดงนะครับ โลโก้ขาว แล้วก็คู่ที่ 2 เป็นรองเท้ามือ1นะครับ กับ Mizuno Rebula Japan นะครับ Top Japan นั่นเองครับ หนังจิงโจ้โครงสร้างแบบนุ่มๆครับผม โอเคครับผมวันนี้ก็ลาไปก่อนแล้วนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง สตั๊ดjapan ด้วยกันครับ เพื่อจะได้สั่งซื้อนะครับรองเท้ามาให้ดูเรื่อยๆนะครับว่าเราจะได้สินค้ายังไงบ้างวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ